ลำห้วยบนเขาแม่ทิเขตอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้อำเภอบ้านที่จังหวัดลำพูนมีน้ำไหลออกมาจำนวนมากค่ะทั้งที่ก่อนเกิดแผ่นดินไหวลำห้วยดังกล่าวอยู่ในสภาพที่แห้งขอดค่ะชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเรื่องแปลกแล้วก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้เคยเดินเท้าเข้าไปสำรวจระยะทางกว่า4 กิโลเมตรก็ยังไม่พบจุดตาน้ำสำหรับลำห้วยดังกล่าวที่ผ่านมาหลังสิ้นสุดฤดูฝนน้ำในลำห้วยจะแห้งขอดแต่จู่ๆก็มีน้ำไหลลงมาหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวใหญ่เมื่อวันที่ 28 มีนาคมเพียง1วันค่ะ ที่จังหวัดตากหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมาก็ทำให้น้ำพุร้อนที่ไหลทะลักขึ้นมาบนผิวดินบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะกลายเป็นสีแดงสนิมขุ่นทั่วทั้งบ่อและตลอดลำธารน้ำร้อนที่ไหลออกมา จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ก็บอกว่าน้ำพุร้อนเป็นสีแดงหรือสีสนิมเคยเกิดขึ้นมาแล้ว1ครั้งในช่วงที่เกิดเหตุสึนามิเมื่อปี 2547 แต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆใสเหมือนเดิมค่ะ อย่างไรก็ตามล่าสุดน้ำพุร้อนที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยค่อยๆใสเหมือนเดิมแล้วซึ่งเท่าที่เคยเห็นบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้มาตลอดเกิดปรากฏการณ์ในลักษณะนี้เพียง2ครั้งเท่านั้นค่ะ ด้านนักวิชาการธรณีวิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ผ่านมานับว่ามีความรุนแรงแต่ด้วยบริบทพื้นดินในภาคเหนือนั้นมีความแข็งและก็มีหินเป็นส่วนประกอบค่ะจึงอาจทำให้ไม่ได้รับความเสียหายมากเท่าพื้นที่กรุงเทพ
ไอ้การที่ อาจจะเป็นความโชคดีนิดหน่อยนะครับของเชียงใหม่ตรงที่ว่า พื้นดินหรือพื้นที่ในบริเวณนี้มันเป็นหินแข็ง เนาะดังนั้นพอเป็นหินแข็งปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคลื่นก็จะเดินทางผ่าน นะโดยที่ ในขณะที่มันเดินทางผ่านเนี่ยมันก็จะสูญเสียพลังงานไปเรื่อยๆ นั่นก็หมายความว่า เมื่อไกลออกไปพลังงานก็จะลดลง ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนิดหน่อยในแง่ของเชียงใหม่
ด้านรองศาสตราจารย์พิษณุยังระบุอีกนะคะว่าภาคเหนือของไทยนั้นมีหลายกลุ่มรอยเลื่อนแต่ว่ารอยเลื่อนที่ยังมีพลังนั้นมีประมาณ10รอยเลื่อนค่ะโดยเฉพาะรอยเลื่อนแม่จันที่อยู่คาบเกี่ยวกันระหว่างจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้มากถึงขนาด 7.0 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนจึงต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ